สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า
11 ข้อห้ามไม่ควรทำในวันตรุษจีน วันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่จีนที่มีความสำคัญวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมี 11 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีน ข้อแรก ห้ามสระผมหรือตัดผม เนื่องจากคำว่าผมพ้องเสียงและพ้องรูปกับคำว่ามั่งคั่ง ดังนั้นการสระหรือตัดผมในวันตรุษจีนมีความหมายว่าการนำความมั่งคั่งออกไป 2. ห้ามพูดคำหยาบและทะเลาะเบาะแว้ง คนจีนจะงดพูดคำหยาบและสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงพูดเรื่องความตายหรือผี เพราะเชื่อว่าจะนำความโชคร้ายมาให้ตลอดทั้งปีนั่นเอง 3. ห้ามกินโจ๊กและเนื้อสัตว์ ในสมัยก่อน คนจนมักจะรับประทานโจ๊กในตอนเช้า ดังนั้นการรับประทานโจ๊กในตอนเช้าของวันตรุษจีน เหมือนกับการขัดขวางความร่ำรวย ขัดลาภ ขัดโชค จึงไม่ควรรับประทานโจ๊กในเช้าของวันตรุษจีน ตลอดจนรวมถึงไม่รับประทานเนื้อสัตว์ด้วย เนื่องจากเชื่อว่าเทพเจ้าที่ลงมาในตอนเช้าของวันตรุษจีนนั้น จะรับประทานแต่อาหารมังสวิรัติ 4. ห้ามซักผ้าในวันตรุษจีน คนจีนเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน ดังนั้นการซักผ้าในวันตรุษจีน เปรียบเสมือนการลบหลู่ท่าน 5. ห้ามใส่ชุดขาวดำ เสื้อผ้าที่เป็นโทนสีขาวดำเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ดังนั้นให้ใส่เสื้อผ้าสีขาวดำ หมายถึงลางร้าย โดยคนจีนจะนิยมใส่เสื้อผ้าสีแดง เพราะเชื่อว่าสีแดงคือสีแห่งความโชคดีนั่นเอง 6. ห้ามให้ยืมเงิน คนจีนเชื่อว่าการยืมเงินในวันนี้จะทำให้ทั้งปีมีคนเข้ามาขอยืมเงินตลอด และถ้าใครที่ติดเงินใครควรที่จะคืนเงินก่อนวันตรุษจีน เพราะเชื่อว่าจะมีหนี้สินตลอดปี 7. ห้ามทำของแตก เพราะเชื่อว่าเป็นรางร้ายถึงครอบครัวจะแตกแยก หรือมีคนเสียชีวิตในครอบครัว หากทำของแตกโดยไม่ได้ตั้งใจ มีวิธีแก้เคล็ด โดยคำพูดพูดว่า โดยความพูดนี้ก็จะแปลหมายความว่า ดอกไม้จะเบ่งบานเมื่อตกลงสู่พื้น พูดง่ายๆคือเวลาทำของตกพื้นก็ให้พูดคำนี้เป็นการแก้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันตรุษจีนก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าทำของตกแตกก็จะเป็นการดีที่สุด 8. ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ คนจีนจะไม่ซื้อรองเท้าใหม่ในเดือนแรกของวันตรุษจีน เพราะคำว่ารองเท้าในภาษาจีนนั้นออกเสียงว่าไห่ มีเสียงคล้ายกับการถอนหายใจ จึงเชื่อว่าเป็นสัญญาณการเริ่มต้นปีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ 9. ห้ามร้องไห้ คนจีนเชื่อว่าจะทำให้พบกับเรื่องไม่ดีและเสียใจทั้งปี 10. ห้ามใช้ของมีคม ชาวจีนเชื่อกันว่าการใช้ของมีคมตัดสิ่งของก็คือการตัดความโชคดีไปด้วยนั่นเอง 11. ห้ามเข้าไปในห้องนอนคนอื่น คนจีนเชื่อว่าการเข้าห้องนอนคนอื่นในวันตรุษจีนถือว่าเป็นโชคร้ายนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 11 ข้อห้ามไม่ควรทำในวันตรุษจีน เดี๋ยวผมจะ wrap up อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้ามสระผมตัดผม ห้ามพูดคำหยาบทะเลาะเบาะแว้ง ห้ามกินโจ๊กและเนื้อสัตว์ ห้ามซักผ้า ห้ามใส่ชุดขาวดำ ห้ามยืมเงิน ห้ามทำของแตก ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ ห้ามร้องไห้ ห้ามใช้ของมีคม และห้ามเข้าไปในห้องนอนคนอื่นนั่นเอง ถ้าคุณเชื่อว่า 11 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีน ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำนะครับ เพราะอาจจะทำให้ ความโชคดีตลอดทั้งปีเนี่ยบั่นทอนลงได้ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงข้อห้ามต่างๆ แล้ว วันตรุษจีนจะเป็นวันเริ่มต้นแห่งความโชคดีร่ำรวยของทุกๆคนตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวครับท่าน วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 11 ข้อห้ามไม่ควรทำในวันตรุษจีน ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ